วันที่ 25 ธันวาคม 2559 นะครับ ณ อำเภอบัวลาย จังหวัดนครราชสีมา เวลา 16 นาฬิกานิดๆนะครับ กับปั๊มชัก 1 นิ้ว พร้อมมอเตอร์มหัศจรรย์นะครับ สูบน้ำด้วยท่อ 1 นิ้ว ระยะทางสูบ ไกลประมาณ 20 เมตร 20 เมตร อันนี้เป็นเจ้าของนะครับก็เป็นจบปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิตนะครับ แต่มาทำสวน ทำเกษตรอินทรีย์นะฮะ เจ้าของที่เสียนะ30 ไร่ ที่อำเภอบัวลาย นะลองตามไปดูนะฮะ 4 โมงเย็น ใช้แผงของซันเทคนะฮะ2 แผงขนานกัน นะสูบน้ำขึ้น ตอนนี้จะเป็นที่วางถังน้ำนะฮะ นี่คือถังน้ำ น่าจะ 2,000 ลิตรนะฮะ 2,000 ลิตร ขึ้นไปดูแผงนะครับ ตัวนี้จะเป็นที่วางถังน้ำนะฮะ นี่คือ น้ำนะฮะเป็นท่อหกหุน น้ำที่ออกมาเป็นท่อหกหุน ความสูง 4 เมตรนะฮะ ใช้แผง2แผงนะครับขนานกัน แต่อีก2แผงก็คือเป็น ชาร์จเพื่อไฟแสงสว่างนะครับ ใช้กับปั๊มน้ำ2แผงนะครับ เดี๋ยวตามไปดูว่าท่อสูบ ไกลกี่เมตร หนุ่มรูปหล่อ <laughs> ปริญญาโทมหาบัณฑิตวิทยาศาสตร์ ตามไปดูท่อดูดนะฮะ ท่อดูด1 นิ้ว สูบน้ำจากบ่อนะฮะ ด้วยระยะทางประมาณสัก20 เมตรนี่นะครับ20 เมตร ก็น้ำเต็มท่อดีนะครับ น้ำเต็มท่อดี ครับผม นะ จะพูดถึงเรื่องมอเตอร์มหัศจรรย์สักนิดหนึ่งนะครับ ในการสูบน้ำ ด้วยโซลาร์เซลล์กับปั๊มชัก1 นิ้วนะฮะ ผมไม่ได้บอกว่ามอเตอร์มหัศจรรย์เป็นมอเตอร์ที่ดีที่สุด สำหรับปั๊มชัก1 นิ้ว นะครับ แต่ผมกำลังจะบอกว่า มอเตอร์มหัศจรรย์เป็น มอเตอร์ที่ ลงตัวที่สุดกับปั๊มชัก1 นิ้ว นะครับ เพราะอะไร เพราะว่า มันไม่สลับซับซ้อน มันไม่ยุ่งยากนะครับ ก็คือต่อตรงๆจากแผงได้เลย ไม่ต้องมี control ไม่ต้องมีแผงควบคุมนะครับ ผมว่ามันง่ายสำหรับชาวบ้านชาวช่องเกษตรกรที่จะ ใช้งานในการบำรุงรักษามันไม่ยุ่งยากนะครับ บางทีบางคนก็ไม่มีความรู้ที่จะ จัดการในเรื่องนี้ ถ้าไม่มีความรู้เรื่องช่างเลย นะครับ แล้วจะทำยังไง ก็คือมอเตอร์มหัศจรรย์นี่แหละผมว่าง่ายที่สุดแล้ว สำหรับในการใช้งาน ผมไม่ได้บอกว่ามอเตอร์มหัศจรรย์เป็นมอเตอร์ที่ดีที่สุดนะ แต่มอเตอร์มหัศจรรย์เป็นมอเตอร์ที่ลงตัวที่สุดสำหรับ ปั๊มชัก1นิ้วครับ รายงานจากมหาพงษ์โซล่าเซล สนใจนะครับติดต่อทักทายนะครับ 063-626-9145 ครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ จะทำอะไรอีกเลยเพิ่มท่อนะอ๋อนี่ท่อใหญ่ ท่อใหญ่ ครูทศนะฮะ <laughs> ครูผู้สอนโรงเรียนนานาชาติแต่ว่าลาออกมาทำเกษตร <laughs> ทำเกษตรอินทรีย์จบปริญญาโท วิทยาศาสตร์มหาบัณฑิต สวนมะนาวพาชมป่าชมสวนนะ สวนมะนาว โตแล้วนะครับ แต่ว่า มัวแต่ไปสอนเด็กๆอยู่ <laughs> ก็เลยไม่ค่อยได้ดูแลสวน คราวนี้ก็จะกลับมาดูแล สวนของตัวเองนะครับ ลาออกจากครูแล้ว <laughs> บอกเป็นครูไม่ไหวเหนื่อย <laughs> ขี้เกียจคุยกับเด็กเว้ยงั้น ดูกล้วย โอ้เครือใหญ่มากนะครับ ลูกใหญ่ พออยู่พอกินพอเพียงนะครับ ขอบคุณครับผม